มามา อามาหาแม่เร็วๆคนสวยมา มาแม่เก็บมาแม่เก็บนะ อ่ะเร็ว ทุกวัน เป็นทุกวันแบบเนี้ย แล้วแม่จะเอาไปเก็บละเร็ว มามามาเร็วเร็ว กินข้าวมา ไปเดินไปเดินไป อ่ะ ไปอยู่ไหนเนี่ยนั่น ไปอยู่ในอุโมงค์อีกแล้วแม่เก็บละแม่เก็บละ เห็นไหมแม่เก็บแล้วจะกินใช่ไหมทีนี้ อาจะกินใช่ไหม น้องจะกินใช่ไหมคะ โอเคเดี๋ยวแม่เอาให้ อ่าหนึ่ง อ่ะ สอง เอ้ยนี่นี่ เอาเร็ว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  กว่าจะกินได้ มันเหนื่อยกับการ เล่นน่ะ สนุก อืม สนุกอีกแล้ว สนุกแน่ๆสนุกแน่ๆ เอาเร็วเร็วเร็ว